ที่ทำให้ ที่ใหญ่ๆนะครับ เนี่ยตู้ใหญ่ๆแล้วก็เพื่อที่จะ ตัวเราและครอบครัวนะครับ ฌาปนกิจภายในศาลาแห่งนี้มาร่วมงานก็ดีนะครับ ยังมีเวลาพัก พิธี การ กู้ภัยนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัย ช่วยยืมเก้าอี้นะครับ เก้าอี้พลาสติกนะได้รับมอบหมายจากทาง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงานะครับ เป็นประธานในพิธีถวายกฐินนะครับไปที่ สุปฏิปันโนยะถาตังนาคาระโต จากเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โด พระองค์เอง พุทธัง ข้าพเจ้า อธิวาธรรม มะยังพันเตวิสุงวิจาจามะ ตาติยามปิมะยา มะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะมังสรณังคัจฉามิ พันเต สะปริวารัง กฐินะ จีวระทุสัง สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆอิมัง สะปะริวารัง กฐินะทุสัง ปฏิคันหาตุ ครับท่านประธานในพิธี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับผ้าอามิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของศรัทธาสาธุชนใจบุญทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ นำโดย ท่านพลตำรวจตรีชลิตแก้วยรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงา ท่านพันตำรวจเอกโชติชัยผู้กำกับการสภ.ตะกั่วทุ่ง ท่านสจ.วิวัฒน์สงวนพงศ์ท่านสจ.วันดีปิยนามวณิชท่านนายกอนุรักษ์อันติมานนท์ท่านสุภชัยนิตภัยหอการค้าจังหวัดพังงา พร้อมกับญาติโยมทุกท่านผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษา ช่วงไตรมาสในอาวาสแห่งนี้ สำหรับสถานที่ ปฏิบัติธรรมวัดเก่าเจริญธรรม ตำบลกระสมอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา ปี 2555 ปีนี้มีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษาอยู่ จำนวน 6 รูป นะ จำนวน 6 รูปด้วยกัน แล้วก็กำหนดการทอดกฐินสามัคคีในปีนี้โดยคณะกรรมการญาติธรรมกำหนดว่า จะทำเป็นกองๆเป็น 84 สายบุญด้วยกันนะฮะเพื่อจะหา จตุปัจจัย รายได้มาร่วมสร้างศาลา เฉลิมพระเกียรติอเนกประสงค์ ชื่อศาลาว่า เฉลิมพระเกียรติยสส 100 ปีนะฮะ เป็นธรรมเนียมของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ตามพระบรมพุทธานุญาตซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ ประทานไว้นะหรือว่า กำหนดไว้ว่า ภิกษุในพระพุทธศาสนา ที่อยู่จำพรรษาตั้งแต่ แรม1ค่ำ เดือน8เป็นต้นไปจนถึงขึ้น15ค่ำเดือน11ตลอด3เดือน ห้ามภิกษุเดินทางไปไหนนะตลอดพรรษา ถ้าภิกษุเดินทางไปไหน ก็ ต้องมีเหตุให้ลาสัตหะได้ไม่เกิน7วัน เมื่อออกพรรษาแล้ว ตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน11เป็นต้นไปก็จะได้ มีอานิสงส์สามารถ รับ ผ้ากฐินได้ ถ้าในที่นั้นมีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษาตั้งแต่5รูปขึ้นไป นะอาวาสใดก็ดี มีภิกษุจำพรรษาตั้งแต่5รูปขึ้นไปก็จะ สามารถ รับกฐินได้นะมีอานิสงส์5อย่างด้วยกัน สำหรับอาวาสใดก็แล้วแต่ นะมีภิกษุจำพรรษาตั้งแต่5รูปขึ้นไป นะก็จะได้มีสิทธิ์ที่จะได้รับ การทอดกฐินนะ การทอดกฐินนั้นก็เป็นทานที่มีฤดู นะภายใน1เดือนถ้าเกินจาก ขึ้น15ค่ำเดือน12แล้วถ้าใครมีศรัทธาที่จะทอดก็ทอดไม่ได้นะกำหนดไว้ว่าต้องทอดภายใน1เดือน อานิสงส์ของการทอดกฐินของพระภิกษุสงฆ์ก็จะมีอยู่5อย่าง ก็ถ้า หลังจากที่เราจำพรรษาแล้วนะเมื่อออกพรรษาแล้วก็จะมีอานิสงส์5อย่างด้วยกันนะอานิสงส์ของการจำพรรษา5อย่าง นะเช่นนะเดินทางไปไหนได้โดยไม่ต้องบอกลา ข้อที่2นะเดินทางไปไหนได้ไม่ต้องถือจีวรไปครบสำรับ เมื่อถึงฤดูกฐิน วัดใดสถานที่ใดก็แล้วแต่ เมื่อมีการทอดกฐินเกิดขึ้นก็จะได้รับอานิสงส์ของกฐินอีก3เดือนนะซึ่งจะไปหมด อานิสงส์ในการเดือน4ด้วยกันสรุปว่า ถ้าวัดใดวัดหนึ่งมีพระจำพรรษา4รูปขึ้นไปแล้วก็ได้รับทอดกฐินตามฤดูกาลจะได้อานิสงส์ ยืดออกไปถึงกลางเดือน4นะคือ4เดือนด้วยกันนะ สำหรับสถานที่ปฏิบัติธรรมวัดเก่าเจริญธรรมแห่งนี้ก็ได้กำหนด โดยคณะกรรมการญาติธรรมว่าจะทอดกฐินในวันที่4วันอาทิตย์ที่4พฤศจิกายน 2555 โดยมี คณะสายบุญต่างๆจำนวน84สายบุญและก็ได้รับ เกียรติจากท่านพลตำรวจตรี ชลิตแก้วยรัตน์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงามาเป็นประธานใน การทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้ เพื่อจะหาจตุปัจจัยรายได้นะก่อสร้างศาลาที่ยังก่อสร้างค้างอยู่นะ ซึ่งในครั้งนี้ก็ได้มีญาติโยมจากหลายที่หลายจังหวัดด้วยกันอย่างเช่นจังหวัดพังงาจังหวัดภูเก็ตจังหวัดสุราษฎร์หรือจังหวัดกรุงเทพมหานคร ก็ได้ มาร่วมกันทอด กฐินในวันอาทิตย์ที่4ในวันนี้ขอเจริญพร สำหรับศาลา เฉลิมพระเกียรติ100 ปียสส มีความกว้าง 25 เมตรความยาว 45 เมตร ก็จะใช้ เป็นศาลาอเนกประสงค์ซึ่งใช้ได้หลายอย่างด้วยกัน อาทิเช่นในคราวที่ ปฏิบัติธรรมของวัดเก่าเราแห่งนี้จะมีโยมมามาก 300-500 คนปฏิบัตินะต่อครั้งนะฮะ อีกส่วนหนึ่ง ก็จะเป็นสำนักงานของ ชมรมกู้ชีพกู้ภัยวัดเก่าเจริญธรรมที่ได้ออกให้ความช่วยเหลือ กับผู้ประสบภัยผู้ประสบเหตุ ต่างๆ ซึ่งภาพก็ได้ปรากฏ อยู่ตลอดของในจังหวัดพังงาที่หน่วยกู้ภัยวัดเก่าเจริญธรรมได้ออกให้การช่วยเหลือประชาชนเรื่องอุบัติเหตุก็ดีเรื่อง เจ็บป่วยฉุกเฉินก็ดีย้อนมาถึงเรื่องการประพฤติปฏิบัติธรรม เวลามีคนมาปฏิบัติมากๆศาลาที่เราเห็นอยู่นี่ก็กว้างไม่พอจุไม่พอที่พักก็ไม่พอ ก็มีความจำเป็นที่จะต้องสร้าง2 ชั้นแล้วก็มีความกว้าง 25 เมตรความยาว 45 เมตรนะ ซึ่งการก่อสร้างก็พ้นมาแล้ว2 ปีแต่ก็ยังไม่แล้วเสร็จเนื่องจากต้องใช้จำนวนปัจจัยเป็นจำนวนมาก ตอนนี้ที่ก่อสร้างไปแล้วก็ น่าจะตกได้ประมาณ10 ล้านนะขอเจริญพร ศีละ ทานัง ผลแห่งทาน ผลแห่งศีล ผลแห่งบุญ ผลกุศล ในวันนี้ ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญมา ขอน้อมนำบุญมา ให้ข้าพเจ้า มีสติ มีสมาธิ มีธรรมะ มีปัญญา อันวิเศษ ตัดกิเลส อาสาวะ เครื่องดองในสันดาน ของข้าพเจ้า ให้หมดไปสิ้นไป เป็นปัจจัย ให้ถึงพระนิพพาน ผลแห่งบุญ ผลกุศล ในวันนี้ ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญมาแล้ว ขอน้อมถวาย พระเจ้าอยู่หัว ขออุทิศให้ถึง พระคุณมารดาบิดา คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ท่านผู้มีบุญคุณ ญาติสนิท มิตรสหาย ศัตรูหมู่เวร เปรตอสุรกาย เทวดาทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย สรรพวิญญาณทั้งหลาย ขอให้ได้รับ เอาผลบุญในวันนี้ ขอให้ข้าพเจ้า จงมีความสุข ปราศจากความทุกข์ ปราศจากเวร ปราศจากความลำบาก ปราศจากอุปสรรค รักษาตนของตน ให้มีความสุข ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย สรรพวิญญาณทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย ที่อยู่ในทิศทั้งปวง จงมีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้า ได้สบประมาท พลาดพลั้ง ล่วงเกิน ต่อพระพุทธเจ้าก็ดี ต่อพระธรรมวินัยก็ดี ต่อพระสงฆ์ก็ดี ต่อบิดามารดา ต่อครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ต่อเทวดาทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลาย จงอโหสิกรรมอันนั้น ให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป ยาปูลาปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถา มณีโชติระโสยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัมภโล โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ยุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังโว ทาปจายโน จัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง